เจริญธรรมยามค่ำคืน นะ หายหน้าไปสองวัน ใช่ไหมต้อม สองวันที่ผ่านมา อยู่ที่เมืองโบราณ ก็ได้มีโอกาสไปร่วมบุญเนาะกับคณะของหลวงตาสินทรัพย์ จรณธรรมโมนะ ก็ได้เห็นความงดงามของ คณะสงฆ์ กับเหล่าสาธุชนทั้งหลายที่หลั่งไหลกัน นะมาทำบุญตักบาตร นะ สถานที่ก็สวยงามนะเป็นสถานที่สถานปฏิยกรรม นะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรความงดงามเนาะของศิลปะ วัฒนธรรมไทย นะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลย นะเป็นยังไงบ้างอาจารย์เป็ดกับ อาจารย์จอร์จวันนี้กลับมาพบกันไม่เจอกันนานเห็นหัวหัวใจเนาะหัวใจศรัทธาของคน
นะ
เพิ่งตั้งแต่ตั้งแต่บวชมาก็เพิ่งเคยบิณฑบาตเยอะๆอย่างเงี้ย
เห็นศรัทธาก็ดีใจกับ
อืม
ศรัทธาคณะศรัทธา คำพูดเมื่อกี้นี้เหมือนได้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะยังค้าขายไม่ได้กำไรแต่เราสู้
ใช่ ยังยังยังเอาอยู่
แสดงว่าผลลัพธ์ที่ทำให้คนสำเร็จได้คือความอดทนผลผลผลลัพธ์ที่คนที่
ถ้า
คาดหวังว่า จะถึงทำ จำเป็นต้องมีความอดทน คือคือไม่ใช่ความเร่งรีบ
มันต้องตั้งมั่น ไม่ใช่
มันจะเป็นความเร่งรีบคือคนส่วนใหญ่ไปหมายเอาถึงความเร่งรีบว่าเราจะต้องทะลุต้องรู้ต้องเห็นกลายเป็นความเร่งรีบไปเลยอ่า
จะเอาเลย
รีบให้มันให้มันเห็นแต่
อ่า
แต่ผลที่ทำให้เราถึงจริงๆมันไม่ใช่ความเร่งรีบ
อืมมันเป็น
มันคือความอดทน
ไปเรื่อยๆ
อดทนเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมตัวเอง
พร้อม พร้อมที่จะเรียนรู้
พร้อมพร้อมพร้อมที่จะเรียนรู้
แล้วก็พร้อมที่ยอมรับ
พร้อมที่จะยอมรับความอดทนแต่ว่าวิธีการ
แล้วพร้อม ใช่
วิธีการไม่เหมือนกันอ่าเขาถามมาว่าที่ที่จะฝึกใจให้สงบเนี่ยมีกี่วิธี
ไอ้ที่ที่ เออนั่นแหละ
เตรียมพร้อมด้วยความเป็นกลาง
อืม
ใจต้องมีสติอยู่ระหว่างกลาง
มีที่อยู่
แล้วก็มีความเป็นกลางพร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่มากระทบสัมผัส โดยโดยที่ไม่ต้องตัดสิน
ไม่ต้อง
มรรคต้องครบองค์
ครบ
อ่าก็คือเราไม่ได้เข้าไปอยู่ภายในเราต้องเรียนรู้ภาษาด้วย
เรียนรู้ทั้ง
ภาษาคือสิ่งที่มากระทบภายนอกด้วยแล้วก็เฝ้าดูภายในด้วยเห็นธรรมทั้งสองฝั่งก็คือใจเป็นกลางจะต้องเห็นธรรมทั้งสองฝั่ง
ใช่ แต่ไอ้ที่เขาสงสัยกันเนี่ยอาจารย์
อือฮึ
แล้วไอ้ใจเป็นกลางเป็นยังไงทำยังไงเนี่ยเขาเขาเขาก็หากันนะ
ถ้าว่าถ้าสำหรับผมถ้าจะจะเห็นชัดตรงนี้ก็คือการที่เราไม่ออกความเห็น เนี่ยคือเป็นกลาง คือเรายอมรับได้ เรียกว่าโง่ไหม จะเรียกว่าโง่ก็ได้
ถ้าภาษาโลกถ้าภาษาโลกภาษาโลก
แล้ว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 อ่าแล้วแต่แล้วแต่ภาษาเรียกยอมรับมันก็ไม่ดิ้น แต่แต่ที่มันดิ้นคือมันไม่ไม่ยอมรับมันดิ้นมันก็จะสู้
อืม
ยิ่งเราถูกเรายิ่งสู้
อืม อืม
ต่อสู้
อย่างนั้นก็เรียกว่าอัตตาตัวตนได้ไหมอย่างนั้น
มันเรียกว่าทุกข์
ทุกข์
ใช่มันทุกข์เพราะมันมีความสำคัญตัวเรียกว่าอัตตาตัวตนก็ได้ถ้าคนสังเกตก็เห็นตัวที่มันดิ้นอยู่ภายในใจเรา เมื่อก่อนมี พระองค์หนึ่ง มาอยู่ด้วยเขาเรียบร้อยมากเลยนะ ช่วยมาเวลาไปบิณฑบาตก็มารับบาตร ตอนนั้นอยู่ถ้ำนมผา
โอ้ยครับ
นะแกก็มารับบาตรทำข้อวัดดูแลให้อย่างดีเลย
อุปถากว่างั้นละ
อุปถากดูแลอย่างดีเลยอยากจะมาศึกษากับกับผม อยู่ด้วยกันมา หลายเดือน นะ ไม่สอนสักทีแกว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
แกดูแลทุกอย่างเลยดูแลทุกอย่างเลยไม่สอนอะไรเลย คืออาจารย์จะไม่สอนอะไรผมหน่อยเหรอว่าอย่างนั้นแกถาม
แล้วทำไงเงี้ย
ก็เลยด่า
อ่ะ
แต่ถ้าไม่
อ๋ออยากได้เดี๋ยวจัดให้นี่อ่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้จะด่าก็ไม่รู้จะสอนอะไรไงเพราะไม่มีอะไรให้สอนเพราะเขาดีอยู่แล้ว
เออ อ๋อ
เขาดีอยู่แล้วก็ไม่รู้จะสอนอะไรก็เลย ก็เลยบอกเขาว่าทำไมเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างนี้ล่ะ
อืม
ทำไมเป็นคนขี้เกียจอย่างนี้ทำไมเป็นคนเห็นแก่ตัวทำไมไม่คิดจะช่วยเหลือเพื่อนบ้างเหรอ
เออ นั่น
แกก็ นอนไม่หลับอยู่เป็นอาทิตย์
อ๋อ
แกว่าแกทำอะไรผิดวะอย่างเงี้ย
นั่นไง
อะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย อาทิตย์หนึ่ง แกก็กลับมา
อืม
ดูดีๆนะตัวที่มันดิ้นนี่แหละ เขาไม่เข้าใจ
อืม
ก็ดีแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่หว่าอยู่ดีๆมาว่าเราได้ยังไงอย่างเงี้ยนะ
เขาไม่เข้าใจนะ
ใช่ใช่คอยสังเกตดูดูตัวที่มันดิ้นนี่แหละยิ่งเราเชื่อว่าเราถูกนี่แหละมันยิ่งดิ้นชัด
นี่พูดคำนี้เลยใช่ไหมที่ว่าที่เชื่อว่าเราถูกแล้วมันดิ้นแล้วเขาก็กลับไปดู
กลับใช่ใช่
แสดงว่าเขาเข้าใจคำนี้แหละนะที่ว่า
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงจะเข้าใจ
อ๋อ อ๋อ
เขาไปดูอยู่มันนี่เขาไม่เข้าใจ ว่าเขาก็ทำดีทุกอย่างแล้วทำไม
อะไรผิดอะไร ไม่ดีตรงไหน
ทำไมถึงไม่ดีอ่าทำไมถึงไม่ดีแล้วทำไมถึงพูดอย่างนี้
มาว่ากันอย่างนี้ ก็เลยให้ชี้
ไปดูให้ให้ไปดูให้ไปดูความถูกต้องของตัวเอง
อืม
ตัวที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยใช่บางทีมัน มันต้องอาศัยเหตุปัจจัย
อืม
มันสอนกันทั้งหมดไม่ได้ บางทีมันต้องไปเห็นเงื่อนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง
ต้องให้มีหลักฐานก่อนนะ
ใช่ใช่มันต้องเห็นตัวของตัวเองที่มันดิ้นอยู่ บางคนก็ติดดีบางคนก็ติดไม่ดีเอาแค่ตัวนี้ก็พอแล้วยังไม่เห็นเหตุ
เออ
นะบางทีต้องอาศัยอุบายสมาธิก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ใช่
นะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งแต่แต่ถ้าจะให้ครบองค์ก็เรียกศีลสมาธิปัญญา ครบองค์
อืม
ศีลสมาธิปัญญาจะให้ครบองค์จริงๆก็มรรคแปด ที่ที่ประกอบกันครบทั้งแปด คือหนทางที่ทำให้ คนเนี่ยบรรลุธรรม ทำไมถึงกล้าพูดคำว่าบรรลุธรรม พระพุทธเจ้าสอนก็พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นจริงๆ
ก็จริงอ่ะ
เหตุที่ทำให้คนบรรลุธรรมคืออะไรพระพุทธเจ้าค่ะ ผู้ใดก็ตามปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด
โลกนี้ จะไม่ว่าง
จากพระอรหันต์
นะตอนดูตัวเองว่า
ว่ามรรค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 เนี่ยครบหรือเปล่า
เราเป็นผู้ เอ่อผู้เดินตามทางไหม
หรือหรืออ่าหรือหรือเอาแค่ส่วนเดียว
ชอบแย่จำแต่วันให้เสียมาดนะนิสัยไม่ดีนะชอบแย่งคนอื่นให้เสียมาดชอบทำลายคนอื่น
อาจารย์จอด ท้อเวลาท้อแท้ทำไงครับ
แล้วก็ตายเลย
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
แล้วก็ตายเอาอะไร
ขอทิ้งเลย
แล้วตอนนั้นที่
มันไม่ตายก็พรุ่งนี้ก็เอาใหม่ มันมันลืมตายทีนี้ พอมันทำไปแล้วไม่ไหว แล้วก็ตาย
แต่ไม่ได้นึกถึงอะไรเลยนะนึกถึงแค่ความตายเรียกว่ามรณานุสติตอนตอนตอนที่เลิก
ทำไปนั่นแหละ แต่พอพอมันท้อไงเวลามันท้อเอ้ยแล้วก็ตายอย่างเงี้ยมันเคย
ช่วงช่วง แบบ พันพันพรรษาไหนครับแบบเริ่มต้นจากศรัทธาช่วงพรรษาหนึ่งพรรษาสอง
พรรษาแรกเลย
พรรษาพรรษาแรกก็ท้อเลยเหรอ
ภาษาแรกเลย
ที่ว่าที่ว่าที่ว่าเริ่มต้นเนี่ยก็แบบจากศรัทธา
ไม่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 
พอตอนเริ่มต้นเนี่ยศรัทธา ทีนี้พอดำเนินเครื่องไปเนี่ยมีช่วงท้อไหมครับ
มีมีครับ
ช่วงพรรษาไหนครับ
ก็ช่วงพรรษาแรกเลย
พรรษาแรกนี่แหละมันเป็นยังไงครับผมตอนนั้น
มันเหมือนเราต้องการอะไรสักอย่างอยากให้มันได้อย่างเงี้ย
เร่งรีบ
อื
อยากให้มันได้
เร่งรีบเร่งรีบ
ม
ครับ
สูตรเดียวกันหมดเลยเร่งรีบ
อืม
ทำไมมันไม่ได้เราทำ
อืม
โอ้ทำเอาเป็นเอาตายนะแต่ทำไมไม่ได้
ทำจริงๆจังเลยเนาะ
อ่า
ก็เลยมีท้อ
อืม
มันไม่รู้จะเอาไง เราก็ทำหมดแล้วนี่ทำเต็ม
อือฮึ
เออ
ที่แล้วไม่ได้ก็อ่ะ ไม่เอาแล้วแล้วก็ตายอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ปล่อย
พอพอตั้งหลักได้ก็เอาใหม่
แล้วไหนก็เอาต่อ
ครับเอาใหม่ เหมือนพอจะตายก็ปล่อยเลยปล่อยไม่เอาอย่างเงี้ยนะก็ปล่อย
แต่ว่าขีดของความตายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะอาจารย์ช้างที่อยู่หนองคายเมื่อก่อนรู้จักกัน
เออ
แกคานเอา แกเดินไปกับแกง่วงไม่ไหวแกคานเอาอย่างเงี้ย
เดินจนไม่ไหวอ่ะ เออ
คานแกก็กิ้งไปด้วยหมุนไปด้วยเหมือนฝึกเหมือนฝึกทหารเลยแกต้องผ่านจุดบ้าเนาะก็เลยว่าเริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นบ้านี่แหละก็เลยก็เลยหาทางรักษาความบ้าของตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดว่ากายเรามันบกพร่อง
ไป อืม
มันก็ไม่เกื้อกูลต่อการเรียนรู้มันกังวล
ไม่เกื้อกูล
การปฏิบัติมันก็เลยต้อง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 เฝ้าสังเกตระหว่างกายกับใจให้มัน balance กันไปแต่ถ้าเราเพลินกับมันมากมันก็จะ บอดต่อการเรียนรู้คือเรียนรู้ไม่ได้เพราะเพราะความเมามันคุม
แหกโค้งไป อืม
นะทำยังไงเราถึงจะอยู่ได้ ด้วยตั้งมั่นแบบไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ถูกอำนาจของความเพลินมันคุม คืออยู่ได้เรื่อยๆนี่แหละ นะแต่เรียนรู้อยู่
ไม่ต้องเร่งรีบรีบเอา
อ่าคือเตรียมความพร้อมอย่างเดียว
ที่หน้าเปื้อนดิน
มันมันเขาเรียกว่ามันเพลิน
นะ
มันเพลินมันเดินนี่เหมือนเดิน เหมือนเหาะได้อะเวลาเดินโยกรมอะ
คืออย่างอื่นนี่
เบา
มันไม่ได้จะไปรู้สึกเลยจะรู้สึกอยู่ตรงนั้นอารมณ์เดียวนะนะ
อ่า เบาเหมือนเหมือนเหมือนเดินอยู่บนก้อนเมฆอะเบา
มันเดินได้แบบไม่มีเหน็ดเหนื่อยเลยนะ
ที่ พอไม่ได้กินข้าวมันก็หน้ามันก็มืดเลยทีนี้
เออ แล้วก็เปื้อนดินเลย
เปื้อนดินเอาพอลืมตาก็ไปดูโอ้ผอมน้ำหนักเหลือมีกำลังเวลาใจมันมีกำลังมันไม่เหนื่อย
ลวก โอ้จริงนะ
ไม่เหนื่อยมันมันมันอาถรรพ์มากมันไม่กลัวตายไม่กลัวคนด้วย
ใช่ ไม่กลัวอะไรเลย
นะ
จริงๆมันเป็นงั้นจริงนะ
อ่า มันบ้าขึ้นมาลูกบ้าเลยเรื่องพวกนี้
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่า ก็ส่วนใหญ่ก็ ก็จะเห็นความสำคัญของคนที่ตั้งหลัก
อืม
เอาจากห้านาทีนี่แหละห้านาทีสิบนาทีแต่ขอให้ทำไปเรื่อยๆใช่ใช่แรกๆนี่ยังไม่เอาเลยด้วยซ้ำ
มันเริ่มต้นอย่างนี้จริงๆเนาะ
ตัวอยู่วัดแต่ใจยังไปเที่ยวทะเลถลายอยู่ตรงนู้นตรงนี้อยู่
อืม
คือตัวอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าใจเรากลับไปที่หนึ่งอย่างเงี้ยข้าว
พอใช่ไหม
ถึงข้าวของมัน ผมว่านะของผมมันเป็นนิสัยวาสนามันมันเป็นมาอย่างเงี้ย
มันทำมานะ
มันต้องสร้างมาแล้วแหละ
มันสร้างมา
มันไม่มีเหตุปัจจัย
ถ้าไม่ได้สร้างมาโง่กว่านี้แล้ว อันนี้สร้างมา
นี่นี่ก็โง่อยู่นี่ก็โง่อยู่
มันจะว่างนะ เออ
มันเร่งรีบเอาไม่ได้
มันไม่ได้
ใช่คนนักปฏิบัติหลายคนเนี่ยจะไปเร่งรีบเอา จะไปเร่งเอาไม่ได้เราเตรียมความพร้อมตัวเองอย่างเดียวตอนไปเห็นมันก็ไม่รีบไง
เออ
มันเหมือนกับว่ามันพร้อมแล้วมันก็เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ไม่ไม่มีเจตนา
ไม่ถ้าถ้าเรารีบปุ๊บมันมันจะรู้ไง
อ่าฮะ
รีบเกินไปนี่หว่าเนี่ยมันมันจะรู้มัน่จะพลิกของมันเลย
อาเป็นเป็นเหตุแห่งการเรียนรู้
อ่ามีเหตุมีเหตุ
ใช่ใช่
เป็นเหตุก็คือบันไดขั้นหนึ่ง คือในการก้าวเดินนั้นเราจะต้องผ่านผ่านจุดนั้นมา
ไปเรื่อยๆ
เราถึงจะรู้ว่าอ๋อ พอที่มันเป็นแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้มาก่อน มันถึงจะมาถึงจุดนี้มันหาเหตุผลทำไมต้องหาเหตุผลด้วย เพราะยังไม่รู้ เออ
อืม
เมื่อรู้แล้วก็พอ เห็นไหม ตอนที่ยังไม่รู้เราก็เรียนอยู่นั่นน่ะโอ้หาเหตุหาผลมันมายังไงมันเป็นยังไงมันไปยังไง พอ พอรู้แล้ว ไม่มีเหตุไม่มีผล
นอกเหตุเหนือผล
อ่า ไม่มีไม่มีคำอธิบายพอโอปนยิโกนะ
พอ
เอาน้อมกลับเข้ามาสอนตัวเอง
ครูบาอาจารย์ท่านแค่ได้บอกนี่นี่
อืมแค่ชี้บอกทาง
นี่
ที่เหลือต้องเดินเอง จากประสบการณ์ของตัวเอง ได้เจออย่างนี้ก็ได้ยินได้ฟังมันก็เป็น แรงบันดาลใจหรือเป็นกำลัง
กำลังใจ
นะว่าคนบ้าๆบอๆคนหนึ่งก็ยังรู้เรื่องขึ้นมาได้ นะ
เกินเลยโค้งใช่ไหมก็เลยต้อง
ต้องคอยตรวจสอบตัวเองด้วยต้องมีพี่เลี้ยงต้องมีครูบาอาจารย์คอยเช็คระบบประสาท
ตรวจสอบหน่อย อืมต้องมีพี่เลี้ยง อ่าเช็คหน่อย
ว่าเราเกินเลยโค้งหรือเปล่า
อ่าชักคุยไม่รู้เรื่องละชักคุยไม่รู้เรื่องละอะไรเงี้ย
ต้องรับ ต้องรับยาหรือเปล่าช่วงนี้
มันก็ต้องอย่างนั้นนะนะ
ก็มีครูบาอาจารย์คอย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 
สำคัญจริง
คอยดู
สำคัญจริง
ไม่งั้นก็จะเข้าใจผิดไปเอง
เล่นเป็นตัวประกอบจริงๆอ่ะ
พูดถ้าพูดก็พูดได้แต่ไม่เกินสองคำไง
ทำไมไม่เกินสองคำ
มันจะมีเสียงแทรกขึ้นมา
เห็นเหตุแล้วก็เลยวางเลยนิสัยวาสนาของท่านครูบาอาจารย์ท่านงดงาม
อืม
สำคัญเลยอย่าเอาไปเปรียบเทียบครูบาอาจารย์
อืมใช่ของใครของมันนะ
ใช้ต้องยกไว้ครูบาอาจารย์ต้องยกไว้
ของใครของมัน
ให้เราถือเอาประโยชน์ในการเรียนรู้
ผมผมนี่ตัวดีเลยนะใหม่ใหม่เนี่ยโห เราเนี่ยเพิ่งหัดเดินจงกรมนั่งสมาธิดูอาจารย์ครูบาอาจารย์นะ
โอ้ยหมดไปตั้งนานแล้วนะ
ไม่ภาวนาได้เลยครูบาอาจารย์ทำเนี่ยผมเปรียบเทียบแล้วโหเราดีกว่าอะไรเงี้ย
เอออย่างนี้ก็มี
ทุกอย่างมันมีสองสิ่งอยู่ในตัวของมัน
ใช่เรียนเลย
มีทั้งคุณและโทษอยู่ที่ผู้เข้าไปเรียนรู้ว่าจะเรียนรู้ได้ขนาดไหน
มันเหมือนเราตอนนั้นมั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 นเหมือนมันอยากได้อาจารย์
อืม
มันเหมือนมันมีความอยากนะเฮ้ยทำไม เรายังไม่ยังไม่เคยได้อย่างเงี้ยในสิ่งที่เราไม่เคยได้นะ พอภาวนาไปแล้วปุ๊บมันเห็น มันเห็นว่าเราเคยได้มาหมดแล้วอะไรเงี้ยมันเห็นของมันเองนะ อันนั้นก็เราเคยได้แล้วอันนี้เคยได้แล้วเงี้ย
เลยเชื่อว่าได้จริงๆ
ใช่มันก็เลยคิดว่า ในโลกเนี้ยของเราหมดแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยมันเห็นของมันเองนะ
ก็เลยบอกว่า
เป็นความรู้เฉพาะตัว
มันก็เลยแบบไม่อยากได้อะไรเพราะว่าเราได้แล้วอย่างเงี้ย
เป็นความรู้เฉพาะตัวมันแก้
อืม
แต่พอมันจะใช้จริงๆอ่ะ
แก้ตัวเอง
คิดว่าเป็นของเราเนี่ยมันจะเอามาใช้จริงเฮ้ยมันไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
แค่ก็หลงแล้วรู้เนาะ
มันเป็นธรรมนะ
เออ
พอเราเห็นว่าเป็นของเราแล้วเราก็เข้าใจว่าจะเข้าไปใช้มัน
ใช่
แต่พอเราเข้าไปใช้มันใช้ไม่ได้
พอใช้แล้วใช้ หาไม่เจออยู่ไหน
มันก็เลยว่าโอ้มันหลอกเรา
ไม่ใช่แล้ว
เป็นธรรมขอให้เพียรในการสร้างเหตุ
อ่าเนี่ย
เราเราเราวางเองได้แต่มัน
สำคัญ
มันไม่จบ
ถึงวางเอง มันต้องมันต้องดึงมันออกมาเนาะ
ตัวตั้งนานแล้วว่าเราเป็นคนที่ พูดไม่รู้เรื่อง ผมรู้ตั้งแต่เป็นโยมแล้ว
แสดงว่ามาถูกช่องแล้ว
คือเรายอมรับมันได้ไง เหมือนอย่างหน้าด้านมากับอาจารย์เนี่ย
เหตุผลอะไรที่ทำให้ท่านเชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งขัดกับความเชื่อทางวิทยาศาสตร์หลายกลุ่ม ช่วยอธิบายอุปมาอุปไมยที่ท่านกล่าวครับ
อันนี้ขอเอาตอบพวกนี้ มันมันต้อง
โอ้ยาวนะเรื่องนี้
ใช่ใช่เรื่องนี้มันยาวเพราะเวลา
ต้องมีตู้
ได้เวลาแล้วใช่ไหมต้อม คำถามนี้ขออันนี้ไว้
ครับ ห้าสิบเจ็ดนาทีครับ
โอเค ถ้างั้นคำถามยกไว้แล้วกัน พอดีกิน น้ำมะขามป้อมไป ท้องท้องท้องเริ่ม
ลม
มาแล้ว
ธาตุธาตุเริ่ม ทำงาน
เดี๋ยวเก็บคำถามไปรวบรวมตอบพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกัน เขาเรียกว่าจัดเต็ม
จัดเต็ม
นะสามเวลาเลย นะ
อ้าว
คนละยกเลย
เฮ้ย
<laughs> คนละยก ยกนี้ก่อนแล้วก็ยกนี้แล้วก็ยกนี้เลยมีแบบคุยกันด้วยแต่ว่า ในช่วงแบบนั้นก็จะแบบมันจะได้ต่อเนื่องกัน
โอเค
เช้าแล้วก็ไปเรื่อยๆ เต็มวัน
ขอให้ก้าวล่วงพ้น
ความทุกข์ได้
อ่า
โดยทั่วหน้ากันทุกท่านนะ
สา
สาธุ
ธุ